สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ปาล์มมีไม้เข้ามาใหม่ครับผมเป็นไม้ไซส์กระถาง6 นิ้วนะผมเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้หลายสายพันธุ์เอาไปตั้งโชว์เอาไปประดับบ้านนะผมราคาประหยัดนะผมราคาสบายกระเป๋านะผมราคากระถางละ150 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสั่ง10กระถางแถม1กระถางนะผมเป็นไซส์กระถาง6นิ้วนะผมไซส์กระถาง6นิ้วแต่ขนาดของต้นไม้ใหญ่มากนะผมนี่ครับขนาดแบบคุ้มๆเลยนะผมต้นนี้นะผม มีชื่อว่ารวยทันใจนะผมความสูงของต้นนี้ประมาณ35เกือบ40เซนติเมตรได้เลยนะผมเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่มีงบน้อยนะผมแล้วก็อยากได้หลายๆกระถางเอาไปประดับบ้านเอาไปประดับเรือนนะผมต้นนี้รวยทันใจนะผม150 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะผมต้นนี้รวยทันใจนะผมสีสันสวยงามมากต้นใหญ่นะครับผมนี่ครับ
ต้นใหญ่นะคะไซส์6 นิ้วจริงๆแต่ว่าต้นใหญ่มากๆ
นะผมต้นนี้รวยทันใจนะผม150 บาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่างามเจริญนะผมใบใหญ่ใบกลมปลายใบแหลมนะผมนี่ครับลักษณะของใบจะงดงามมากนะผมแปลกนะครับผมนี่ครับมีชื่อว่างามเจริญนะผม150 บาทนะผมแล้วก็แต่ละต้นแข็งแรงสมบูรณ์รากแน่นเต็มกระถางนะผมนี่ครับงามเจริญนะผม150 บาทวันนี้มีไม้มาให้เลือกมากถึง50สายพันธุ์นะครับผมโดยที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับผมรีบได้รีบเลยนะผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรอำนาจนะผมขอบอกว่าสวยงามมากใบใหญ่กัดสีสวยต้นใหญ่นะผมราคาพิเศษเลย150 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้เพชรอำนาจนะผมสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะครับผมขอบอกว่าคุ้มมากนะครับผม
ขอย้ำว่าต้นใหญ่
ต้นใหญ่มากนะผมต้นนี้มีชื่อว่าอารีนะผมอารีใบใหญ่ๆลายสวยๆกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะผมแล้วก็ยอดเดินดีทุกต้นรากแน่นเต็มกระถางนะผมทางเรารับประกันต้นไม้ให้ทุกต้นนะผมถ้าเสียหายทุกกรณีทางเรารับเคลมให้นะผมต้นนี้อารีนะผมใบจากโคนถึงปลายยอดไม่มีหล่นเลยนะผมนี่ครับลายสวยสีสวยฟอร์มสวยนะผมอารีนะผม150 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้นางเอกเลยนะผมต้นนี้มีชื่อว่าตวงเงินนะผมไม้ที่ขายดีตลอดกาลเลยนะผมไซส์ใหญ่นี่ทำจำนวนไม่ทันเลยนะผมขอบอกว่าสวยและ งดงามมากนะครับผมสวยและงดงามมากนะผมต้นนี้มีชื่อว่าตวงเงินนะผมนี่ครับลายสวยๆสีสวยๆยอดเดินดีฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะผมน่าเก็บสะสมเหมาะสำหรับตั้งโชว์นะผมต้นนี้ตวงเงินนะผม150 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ายอดขุนพลนะผมใบไม่มีหล่นเลยนะผมใบกลมกัดสีชมพูเข้มเต็มใบเลยนะผมแนะนำให้คุณลูกค้าเอาไปเปลี่ยนใส่กระถาง8 นิ้วหรือ 11 นิ้วเลยก็ได้นะผมสำหรับไซส์นี้นะผมนี่ครับแล้วก็ตั้งโชว์ได้เลยนะผมสวยแบบไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะผมต้นนี้ยอดขุนพลนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะผมใบใหญ่ๆกัดสีสวยๆกัดลายสวยๆเด่นๆแบบนี้เลยนะผมรากแน่นเต็มกระถางนะผมเศรษฐีหาดใหญ่นะผม150 บาท10 กระถางแถม1กระถางนะผมขอบอกว่าเศรษฐีหาดใหญ่เป็นไม้ที่โตเร็วนะผมโตเร็วแล้วก็แข็งแรงนะผมกัดสีสวยกัดลายสวยใบใหญ่นะครับผมเศรษฐีหาดใหญ่นะครับ
ใหญ่สมชื่อเลย
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านกฟามิงโก้นะผมนกฟามิงโก้ต้นนี้มี3ช่อทรงพุ่มแบบนี้เลยนะผมกัดสีชมพูเข้มเต็มใบแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้นกฟามิงโก้นะผมคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะผมเพราะว่ามีไม้มาให้เลือกมากถึง50กระถางเลย50ชื่อโดยที่ไม่ซ้ำกันเลยนะผมแล้วก็ราคาคุ้มมากนะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าร่มเกล้านะผมใบกลมกัดสีแดงเข้มเต็มใบความพิเศษของต้นนี้คือมี2ช่อนะผมสวยงามมากนะผมต้นนี้ร่มเกล้านะผม150 บาทนะครับผม ขอบอกว่าคุ้มมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าวาสุกรีนะผมไม้ที่ขายดีตลอดกาลนะผมเพราะว่าต้นนี้สวยงามมากนะผมจากโคนถึงปลายยอดใบไม่มีหล่นเลยแล้วก็ยอดเดินดีใบขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เลยนะผมสวยงามมากนะผมต้นนี้ท่าวาสุกรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสายรุ้งสยามนะผมเป็นนางเอกเช่นเดียวกันนะผมเป็นไม้ที่ขายดีตลอดกาลนะครับผมสามารถออกแดดได้แต่ค่อยๆขยับออกแดดนะผมเพราะว่าทางสวนเลี้ยงมาแบบลำไรนะผมสำหรับสายลุงสยามนะครับผมสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะผมในราคา150 บาทส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรชมพูนะครับผมเพชรชมพูใบใหญ่มากกัดสีชมพูลายสวยยอดเดินดีฟอร์มสวยนะครับผมแล้วก็ใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมพร้อมตั้งโชว์พร้อมเฉิดฉายเลยนะครับผมต้นนี้เพชรชมพูนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรพังงานะผมเพชรพังงาต้นนี้ต้นใหญ่นะผมความสูงประมาณ40เซนติเมตรได้เลยแต่อยู่ในไซส์กระถาง6นิ้วนะผมราคาคุ้มมากราคากระถางละ150 บาทนะผมสำหรับ เพชรพังงาต้นนี้นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้โอ้โหกัดสีแดงเข้มเต็มใบแบบนี้เลยนะผมต้นนี้ราชินีแห่งโกศลนะผมต้นนี้มีชื่อว่าบุตรสลินนะครับผมบุตรสลินต้นนี้สวยงามมากนะผมใบกลมใหญ่กัดสีแดงเต็มใบเลยนะครับผมต้นนี้บุตรสลินนะผม150 บาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าโชคอุดมทรัพย์ชื่อไพเราะมากชื่อเป็นมงคลมากถ้าเอาไปตั้งโชว์หน้าบ้านนี่โดดเด่นมากนะผมแนะนำให้ติดกล้องวงจรปิดไว้ด้วยนะครับผมเวลา ต้นไม้หาย จะได้รู้ว่าใครเอาไปนะครับผมต้นนี้ โชคอุดมทรัพย์นะผมนี่ครับระวังต้นไม้หายนะผมแนะนำให้ติดกล้องวงจรปิดไว้ด้วยนะผมนี่ครับโชคอุดมทรัพย์นะผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะผมต้นนี้นะครับผมใหญ่และก็แข็งแรงด้วยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านครพิงนะผมนครพิงเป็นไม้ที่ค่อนข้างมีจำนวนน้อยนะครับผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบ F รีบเก็บกันได้เลยนะผมเป็นไม้ที่กัดสีชมพูสวยงามมากนะผมต้นนี้นครพิงนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตวงทองนะผมตวงทองเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยนะผมต้นนี้แข็งแรงสมบูรณ์มากนะผมใบจากโคนถึงปลายยอดนะครับผมใบไม่มีหล่นเลยแนะนำเอาไปตั้งคู่กับตวงเงินนะผมแล้วก็สง่างามมากจะโดดเด่นและสง่างามมากนะผมตวงเงินจะสีแดงตวงทองจะออกเป็นสีเหลืองทองนะครับผมนี่ครับตั้งคู่กันจะสวยงามมากนะครับผมตวงทองนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสยามนะผมสยามเป็นไม้ที่โตเร็วแล้วก็ทนทุกสภาพอากาศนะผมใบไม่มีหล่นเลยนะผมต้นนี้สยามนะผมเป็นไม้ที่กัดสีชมพูเข้มนะครับผมต้นนี้สยามนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ มีชื่อว่าบ่อทองนะผมนี่ครับกัดสีเหลืองทองมองแล้วสบายตาแบบนี้เลยนะผมต้นนี้บ่อทองนะผมใบ กลมกัดสีเหลืองทองละมุนแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยราคาก็150 บาทนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 081 251 5669 นะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแก้วไพรินนะผมสวยงามมากใบกลมกัดสีแดงเข้มเต็มใบแบบนี้เลยนะผม150 บาทนะผมแก้วไพรินนะครับ ต้นนี้สวยงามมากภูมิใจนำเสนอเลยต้นนี้มีชื่อว่าสมฤดีเป็นไม้สายพันธุ์เก่าแก่นะผมแล้วก็ความจุดเด่นของเขาคือลายสวยสีสวยลักษณะใบคือโดดเด่นมากนะผมนี่ครับ มีชื่อว่าสมฤดีนะครับผมไม่ใบไม่มีหล่นเลยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมนี่ครับสมฤดีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรมงคลนะผมเพชรมงคลเป็นไม้ที่ขายดีตลอดกาลเลยไซส์ใหญ่นะครับผมไซส์กระถาง8นิ้วนี่ขายแบบไม่พอลูกค้าเลยทำจำนวนไม่ทันนะผมนี่ครับได้ไซส์กระถาง6นิ้วมาให้ในราคา150 บาทนะครับผมนี่ครับ เพชรมงคลนะผมความสูงประมาณ40เซนติเมตรได้เลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอุดมสุขนะผมกัดสีเข้มเต็มใบแบบนี้เลยฟอร์มสวยนะครับผมใบก็ไม่มีหล่นเลยนะครับผมต้นนี้อุดมสุขนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยฟอร์มเต็มฟอร์มใหญ่นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าบางกอกนะผมกัดสีแดงเข้มนะผมลายสวยงามมากเป็นลายกระหนกแบบนี้เลยนะผมต้นนี้บางกอกนะผมลายสวยมากยอดเดินดีมากนะผมแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมนี่ครับบางกอกนะผม150 บาท10ต้นแถม1ต้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า ราศีเมษนะผมราศีเมษเป็นไม้ที่โตเร็วนะผมแล้วก็กัดสีสวยด้วยนะผมสำหรับราศีเมษนะผมไซส์ใหญ่ขายดีมากนะผมไซส์ใหญ่ขายไปอยู่ที่ราคา240 บาทนะครับผม ไซส์นี้ให้ในราคา150 บาทนะครับผมสำหรับราศีเมษนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้เป็นไม้ที่คุณลูกค้าหลายๆท่านตามหาอยู่นะครับผมไซส์ใหญ่ปาล์มขายไปอยู่ที่650 บาทสำหรับขุนเหล็กนะผมต้นนี้ชื่อขุนเหล็กนะผมไซส์นี้ได้มาให้ในราคา150 บาทนะครับผมขุนเหล็กนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเปี่ยมสุขนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์มากนะผมใบจากโคนถึงปลายยอดนะผมใบไม่มีหล่นเลยเป็นไม้ที่กัดสีแดงเข้มนะผมแดงดำนะผมนี่ครับสำหรับเปี่ยมสุขนะผมต้นใหญ่คืออลังการมากไซส์ใหญ่ขายดีมากสำหรับเปี่ยมสุขนะผมนี่ครับ150 บาทรีบได้รีบเลยนะครับผมเปี่ยมสุขนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามณีนพรัตน์นะผมใบสะโพกใหญ่ใบยาวปลายใบบิดเกลียวนะผมยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะผมความสูงของต้นนี้ประมาณ40เซนติเมตรได้เลยนะครับผมเอาไปตั้งโชว์กันหน้าบ้านคือไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมต้นนี้มณีนพรัตน์นะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีตะลิ่งชันเป็นไม้ที่กัดสีแดงเข้มนะครับผมนี่ครับสวยงามมากนะผมต้นนี้ต้นใหญ่เลยนะผมให้ในราคา150 บาทนะครับผมสำหรับเศรษฐีตะลิ่งชันนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมนี่ครับนานๆจะมีมา1ครั้งนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสร้อยระยะนะผมไซส์กระถาง6นิ้วนะผมนานๆจะได้มา1ครั้งนะผมใบย้อยระยะแบบนี้เลยทรงพุ่มใหญ่นะครับผมนี่ครับสร้อยระยะนะผม150 บาทนะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้พรหมลิขิตนะผมไม้ที่ขายดีมากต้นใหญ่คืออลังการมากกัดสีแดงเข้มเต็มใบแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้พรหมลิขิตความสูงประมาณ45เซนติเมตรได้เลยสูงใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะผมรากแน่นเต็มกระถางเลยนะครับผมพรหมลิขิตนะครับ
ไม้หายาก
ต่อไปครับผมต้นนี้ภูมิใจนำเสนอนะครับผมต้นนี้ท่าช้างกลายนะผมสวยงามมากมีจำนวนน้อยมากนะผมปกติราคาจะอยู่ที่180ถึง250 บาทสำหรับท่าช้างกายแล้ววันนี้ปาล์มจัดให้เลยนะผมจัดให้ในราคา150 บาทรีบได้รีบเลยนะครับผมสำหรับท่าช้างกลายนะครับผม
ไม่มีจำนวนนะคุณ
สำหรับท่าช้างกายเป็นไม้ที่ไม่มีจำนวนนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าโชคดีนะผมโชคดีโอ้โหสวยงามมากใบจากโคนถึงปลายยอดนะครับผมใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมต้นนี้โชคดีนะครับผม150 บาทไซส์กระถาง6นิ้วสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้รวยทรัพย์นะผมชื่อเป็นมงคลมากชื่อไพเราะมากนะผมต้นนี้รวยทรัพย์นะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าดอยปุยนะผมนานๆจะมีมาหนึ่งครั้งนะผมสำหรับดอยปุยนะผมเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยนะผมแล้วก็รีบได้รีบเลยนะผมต้นนี้ดอยปุยนะผม150 บาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า เทพรักษานะผมเป็นไม้ที่กัดสีชมพูเข้มนะผมโตเร็วแข็งแรงทนทุกสภาพอากาศเลยนะครับผมต้นนี้เทพรักษานะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยความสูงประมาณ 40 เซนติเมตรได้เลยนะครับผมเทพรักษานะครับผมต้นต่อไปครับ ต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีครองใหม่นะครับผมใบจากโคนถึงปลายยอดก็ไม่มีหล่นเลยใบสวยกัดสีสวยนะครับผมต้นนี้เศรษฐีคลองใหม่นะผมความสูงประมาณ 40 เซนติเมตรนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเติมทรัพย์นะครับผมสวยงามมากกัดสีเต็มที่จะออกไปทางสีแดงเข้มเต็มใบเลยนะครับผมแล้วก็ชื่อเป็นมงคลด้วยนะครับผมต้นนี้เติมทรัพย์นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าทองทวีโชคนะผมสะโพกใบใหญ่ใบยาวปลายใบบิดเกลียวนะผมสวยงามมากนะผมมีจำนวนน้อยนะผมสำหรับทองทวีโชคนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าต่างหูชาววังนะผมสองช่อทรงพุ่มนะผมสำหรับต่างหูชาววังต้นนี้นะผมแล้วก็ยอดเดินดีอย่างแน่นอนฟอร์มสวยสีสวยนะผมเอาไปเปลี่ยนใส่กระถาง8นิ้วแล้วก็ตั้งโชว์ได้เลยนะครับผม150 บาทส่งให้ฟรีเลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าพระนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมต้นนี้ท่าพระไซส์นี้เทียบเท่ากับ8นิ้วได้เลยนะครับผมนี่ครับท่าพระนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ลูกอำนาจเจริญนะผมสวยงามมากแล้วก็มีจำนวนน้อยด้วยนะผมสำหรับลูกอำนาจเจริญนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยน่าเก็บสะสมนะครับผม
จริงๆเป็นไม้แพงนะลูกอำนาจเจริญอะ
ราคาปกติจะอยู่ประมาณ 280ถึง350 บาทนะผมเป็นไซส์กระถาง 8 นิ้วนะผมแต่ต้นนี้ไซส์กระถาง 6 นิ้วเลยให้ในราคา 150 บาทนะผมลูกอำนาจเจริญนะครับ
ราคาพิเศษมาก
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ายอดเพชรนะผมใบจากโคนถึงปลายยอดไม่มีหล่นเลยนะผมเป็นไม้ที่น่าเก็บสะสมนะครับผมต้นนี้ยอดเพชรนะผม150 บาทเช่นเดียวกันนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า เศรษฐีใหม่นะครับผมเศรษฐีใหม่เป็นไม้ที่สวยงามมากกัดสีชมพูสวยเลยนะครับผมต้นนี้ยอดเดินดีมากนะผมสำหรับเศรษฐีใหม่นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามัทนานะผมมัทนาต้นนี้ใบกลมกัดสีแดงสวยงามมากนะผมไซส์ใหญ่คือขายดีมากนะผมนี่ครับมัทนานะผม150 บาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านับอนันต์นะผมสวยตลอดกาลสวยแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะผมกัดสีชมพู สวยงามมากนะผมสำหรับนับอนันต์นะผมบางใบก็บิดเกลียวด้วยนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมนับอนันต์นะครับ ต้นต่อไปครับผมนี่ครับแนะนำต้นนี้เลยนะผมต้นนี้เป็นไม้ที่โตเร็ว แข็งแรงทนทุกสภาพอากาศนะผมแล้วก็กัดสีสวยนะผมต้นนี้มีชื่อว่าเจริญมงคลนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยกิ่งใหญ่ต้นใหญ่ใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมเจริญมงคลนะครับผม
ชื่อเป็นมงคลด้วย
ชื่อเป็นมงคลด้วยนะผมต้นต่อไปครับ ต้นนี้มีชื่อว่ารวยไม่หยุดนะผมนานๆจะมีมาหนึ่งครั้งนะผมสำหรับรวยไม่หยุดนะผมรีบได้รีบเลยนะผมนี่ครับรวยไม่หยุดนะผมนี่ครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม
ไม่มีจำนวนนะคะ รวยไม่หยุด
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าจตุรพักษ์พิมานนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมจตุรพักษ์พิมานนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสีสง่านะผมสีสง่าเป็นไม้ที่กัดสีชมพูเข้มได้สวยงามมากนะครับผมต้นใหญ่คือขายดีมากต้นใหญ่ทำจำนวนไม่ทันเลยนะครับผมสำหรับสีสง่านะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผม
ปิดท้ายค่ะ
ปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้นะผมต้นนี้มีชื่อว่าเจษดานะผมเป็นไม้ที่น่าเก็บสะสมมากต้นใหญ่ราคาจะอยู่ที่280ถึง350 บาทสำหรับเจษดานะผมวันนี้ให้ในราคา150 บาทรีบได้รีบเลยนะครับผม คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 081 251 5669 นะผม150 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะผมเวลาปาล์มลงคลิปไม้สวยๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับผม โทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ